สวัสดีครับเอกกี้ผม Fixstation ดุสิตนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 2 นะครับ 2 มิถุนายน 2567 นะครับ มาดูงานอันนี้ อันนี้คือเป็นงานส่งร้านเพื่อนช่างนะครับ ผมเพิ่งแกะมาก็คือ ยังไม่ทำอะไรนะครับ เป็นงานที่เพื่อนช่างเล่าให้ฟังว่าเครื่องตัวเนี้ย ลูกค้าไปซ่อมที่หนึ่งมาแล้วก็บอกว่าบอร์ดช็อตซ่อมไม่ได้นะครับ คือผมก็แค่จะออกตัวว่า งานถ้าเวลา สมมุติเรา จบอะไรยังไงแล้วเนี่ย ถ้าคิดว่ามันหนักหนาเนี่ย เขียนโน้ตแปะกับบอร์ดมาเลยก็ได้ครับ แปะมากับบอร์ดว่าคือตัวนี้ทำถึงไหนแล้วไม่น่าจะไปต่อได้นะ อันนี้คือเพราะว่างานบางตัวที่ผมเห็นน่ะ คือบางทีลูกค้าเขาไม่ได้บอกอะไรนะ เขาบอกแค่ว่าบางทีบอกว่าอยู่ดีๆเป็น หรือบอกว่า ไม่รู้สาเหตุ หรือบางทีกลายเป็นว่ามีคนอื่นฝากมาทำอีกทีนึงคือพอไม่รู้ข้อมูลเนี่ย ช่างคนต่อไปเขาจะกลายเป็นว่ามันจะเป็นงานเสียเวลานะครับ อย่างอันเนี้ยผมแกะมาเนี่ย แค่ผมดูตรงนี้พอ สภาพบอร์ดปนนี่คือ เป็นอย่างนี้ อันนี้คือยังประกบมาไม่สนิทนะครับ ดูบอร์ดที่ทำมานะ งัดขาดนะครับ มีรอยช็อต ที่เข้ากับ ตัว IC แนนไม่ได้เคยยก นะ มีเม็ดตะกงตะกัว ผมจับกระแสให้ดูก่อน คือตัวเนี้ยผมก็ เดี๋ยวผ่ามาดูแล้วคือดูด้านในว่าเป็นยังไงนะครับ แต่จากการจับกระแสกับที่เห็นสภาพบอร์ดนี่คือมันน่าจะ ไปต่อได้ยาก กินก่อน on 0.07 นะครับ ถ้าสภาพซิง แล้วกินก่อน on แบบนี้คือมันโอกาสมันจะไปต่อมันจะง่าย เดี๋ยวผมก็ลองกด on ดูนะ 1.1 แอมป์นะครับ ปล่อยก็คือยังกินค้าง มา เดี๋ยวผมมาผ่าให้ดูว่าด้านในเป็นไง อันนี้ไม่มีเจตนาจะดิสเครดิต อะไรยังไงนะครับ เพียงแต่ว่าทำให้เป็นให้รู้ว่าคือเวลาเครื่อง มันน่าจะไปต่อไม่ได้ ก็เขียนมาสักนิดนึงเงี้ย พอหลังๆก็คือ ผมจะเจองานแบบนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วมันเหนื่อยครับ อ่ะเดี๋ยวรอมันร้อน แล้วเดี๋ยวเอาบอร์ดขึ้น เดี๋ยวรอองศามันได้ก่อนนะ อ่ะประมาณตอนนี้100 องศา รอสักครู่ โอ้ย 140แล้ว ลองสิ เฮ้ย มันคันคอจัง 158 โอเค เดี๋ยวเอามาให้ดูว่าบอร์ดบนเป็นยังไงนะครับ เอาบอร์ดลงก่อน มาดู โอเค บอร์ดบนมี DC ทิ้ง CPU ยังอยู่ปกติสุขนะครับ ปั๊บทางนี้ดีดทิ้งเพียบ ส่วนบอร์ดล่าง ยังอยู่ทรงเดิมอยู่ แต่ตะกั่วเละเทะไปหน่อย โอเค ผมลอง on แต่บอร์ดบนดูว่าเป็นยังไง ก็ยังกินอยู่เหมือนเดิมนะครับ 0.07 ลอง on บอร์ดบน ปั๊บก็ยังกิน1แอมป์อยู่ดี อุ้ย ตอนแถวนี้แหละ โอเค เรามาลองดูว่าตัวเนี้ยมันจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับ ร้อนตรงไหนไปตรงนั้น เราใช้ตัวช่วย ยางสน ตัวนี้ผมยังไม่ได้แจ้งราคานะ เพียงแต่ว่าผม จะมาพิสูจน์ก่อนว่า มันไปต่อได้ไหม คือถ้าเช็คจนรู้ว่าไปต่อได้ผมจะตีราคาก่อน ปั๊บเหมือนเดิมนะครับ 0.07 ไปออนเครื่องดู ปั๊บ นะ มันช็อตอยู่แค่ตรงนี้เองนะ แต่ว่า ไป ผมก็ไม่รู้ว่าไปรื้อทำอะไรยังไงนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะ ว่ากล่าวอะไรนะครับ เพียงแต่ว่า จริงๆอ่ะตัวนี้ผมกะว่าถ้าเปิดมาแล้ว ด้านในอ่ะตาติ้งโหน่งนะครับ ก็คือผมก็คือจะประกอบคืนแล้วคือก็แค่จะแจ้งว่า ถ้าคิดว่าเวลาทำแล้วคือมันสุดมือแล้วมันไปต่อไม่ได้ก็เขียนโน้ตแปะเลยเพื่อนช่างคนอื่นเขาจะได้ ทำงานง่ายขึ้นนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลา นะอันนี้ผมฝากไว้เท่านี้นะเดี๋ยวส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมดูว่าอะไรยังไงแล้วผมต้องตีราคาก่อน ถ้าตีราคาแล้ว <coughs> เพื่อนช่างเขาคิดว่าเขาจะไปต่อ แล้วผมจะดูว่ามีโอกาสได้ตั้งคลิปหรือเปล่านะครับ โอเค ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ แค่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel ผมให้คลิปผมแค่นี้ผมก็มีความสุขมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆ Support นะครับที่อุดหนุนสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะกั่วเหลว ฟลักนะครับ แล้วก็น้ำยาต่างๆนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม